ผมรู้วันนี้มาที่ไหน
ตอนนี้อยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดหรือสวนสาธารณะแต่เมื่อกี้ตามบทที่เรามาคือ สวนสาธารณะ
maruyamapark
ใช่ maruyamapark แต่ว่า อันนี้ไม่รู้ใช่เปล่านะ แต่ทางเข้ามันน่าจะอันเดียวกันนะ ย้อนแสงมาก ตรงนี้มืดนะครับทางเข้า มันจะเป็น สวนสาธารณะจริงด้วย แต่เหมือนเขามีงานอยู่นะ มีพวกร้านขายของอะไรแบบเนี้ย
มีของกิน
ของกินสวนสาธารณะเป็นของคู่กันสำหรับคนญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันก่อนครับ ประติมากรรมเขาเหมือนวัดอะนะ ผสมสวนสาธารณะ ก็จะเป็นป่าซะส่วนมาก แล้วก็ของกิน ข้างหน้ามีตุ๊กตาโบจังไหม อะไร
400 เยน500 เยน ขนม อะไรไม่รู้
มาชิโม โมกิอะไรสักอย่างไม่รู้ ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเขาขายนะ
โอ้ชุด
2,000 เยน
อะไรนะเขาเรียกเกอิชา เป็นชุดอะไร
<laughs> เกจาของเกาหลี
อะไรเนี่ยชุดอะไร
อันนี้กิโมโน
กิโมโนโอเค
ใช่ แล้วก็นี่ไงมีชุดแบบราชวังนะส่วนมาก เนี่ยห้องน้ำเจอแล้วเรามาห้องน้ำกัน
มีอูด้ง ตรงนี้มีอะไรอะไรเราแวะมาตรงนี้ก่อน
ห้องน้ำ ทางนี้ก็ร่มรื่นอยู่นะแต่ว่า สวนสาธารณะที่กินของกินเยอะมาก
อ๋ออันนี้คือทางโซนด้านหน้าเมื่อกี้นี้
ใช่ตรงนี้ เป็นโซนที่เดินออกมาแล้วก็เห็นด้านหน้านะทางที่เราเข้ามา ประตูสวนสาธารณะเนี่ยอยู่กลาง สามแยกเลยนะทุกคน ก็พุ่งเข้ามาจากตรงนั้นอะแล้วก็เข้าตรงนั้นมาเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อดีกว่านะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเขาดูราคาไม่เห็นเลย
แต่ทาโกร้านนี้500 เยนเองนะ
หรือว่าเข้าไปดูก่อน
เดินเข้าไปดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างนอกก่อน
เพราะว่ามันทำสดอะ
นะฮะ
ดูแบบ
ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนก่อนทุกคน ค่อยลงมาหาของกิน เนี่ยส่วนมาก เขาก็มาไหว้พระสักการะกันนะ สายมู น่าจะต้องมาแบบเนี้ย แล้วก็ เหมือนมีให้สลักชื่อด้วยนะทุกคน นะ น่าจะประมาณนี้
คุณลุง
อ๋อมีการเขียนโอ้ส่วนมากภาษาเกาหลีนะเนี่ย มีภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษมีครบเลย น่าจะมามูนะส่วนมาก นี่มีเขียนเป็นบทสนทนาด้วยนะ <laughs> ใครอ่านออกก็เอาไปอ่านนะ เหมือน เป็นสวนสาธารณะแบบ ให้คนเข้ามาแบบสักการะนะ ก็มีพวกของบูชาต่างๆนั่นดิ น่าจะออกแนวเป็นศาลเจ้ามากกว่านะตอนเนี้ย
ราคาอยู่ในช่วงประมาณ800
อ๋อมันจะมีของ
ถึง 3,000 เยน
ใช่เป็นของบูชานะ เริ่มต้นที่800 1,000 1,500 3,000 เยนมีครบ
สูงสุด3,000 เยน เริ่มต้น800
ใช่
เยน โอ้
โหด้านใน
อุ้ยต้องมีแบบ นักบวชเหรอไม่รู้เรียกว่าอะไรเหรอ
นักพรตเหรอ <laughs> ไม่รู้อะ
เออ แบบ
เหมือนเขาแบบจะทำพิธี
บุคคล เกี่ยวกับศาสนาทำพิธีอ่ะ
น่าเดี๋ยวทำพิธีอะไรทุกอย่าง อะไรเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยนะเดินไปเรื่อยเลย
คุณแม่พิมพ์
ตรงนี้เหมือนเป็น น้ำมนต์นะเหมือนน้ำมนต์อะไรแบบนี้ประมาณนี้ป่ะ เหมือนเขาให้ตักแล้วก็
แปลว่าอะไรการอุทิศตน
มาโดนตัว
อันเนี้ยการอุทิศตนแปลเหมือนกันหมดเลย
อืมน่าจะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมาล้าง
หลากบาป
บาป
บุญกรวดน้ำ
น่าจะประมาณกรวดน้ำไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้ แล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็น อีกแล้วนะเป็นตึกแบบ คล้ายๆแบบศาลาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาจะทำสูงๆหลายๆชั้นนะครับเป็นสีแบบนี้ นะ ก็ตรงกลางนี่สวยนะ ไม่แน่ใจเขาจะทำพิธีอะไรกันเหมือนกันนะครับ ตรงโน้นเหมือนเป็นทางเข้าอีกทางปะ
เพราะว่ามันเดินไปทะลุอีเมื่อวานแน่เลย ที่เรามา
มีโอกาส มีโอกาส มาทางด้านหลังเรา น่าจะเป็นที่ที่เรามาเมื่อวานนะทุกคน ไอ้ วัด คิโยมิสุอะไรสักอย่างอะ แต่เอาจริงๆตอนเรา search มามันเป็นสวนสาธารณะนะ
ใช่
แต่อันนี้เหมือนหรือเราเดินเข้ามาผิด หรือเราเดินเข้ามาวัดก่อน
แต่เมื่อกี้มันบอกเราว่าสวนสาธารณะให้เราเดินไปอีก
อืม
แต่ตรงนี้ก็คืองงเหมือนกันว่า
เหรอ
ปักหมุดมันอยู่ตรงวัดหรือยัง
นั่นสิเราอาจจะต้องเดิ
กีออนเหรอ
นไปด้านหน้า
กีออน Temple อะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าจะ
เมื่อกี้หมุดมันจะเป็นกีออน and maruyamapark อะ
อืม ก็เป็นวัดในสวนสาธารณะแหละ เหมือนตอนนี้เราเดินมาสุด น่าจะสุดวัดแล้วนะ เรานักท่องเที่ยวชาวจีนกับชาวเกาหลีเนี่ยเยอะมาก น่าจะเป็นโซนที่ เขามาทำบุญกันแหละ ส่วนเราเดี๋ยว <laughs> เราเดินไปหาที่ที่มันเป็นแบบ
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะดีกว่า
ว่าไปออกที่ไหนสักที่
นี่ฮะ นั่นสิ หรือทางนี้ จริงๆคนก็มาถ่ายรูปกันนะส่วนมาก เนี่ยถ่ายรูปข้างบนเนี่ยแล้วเราก็ยืนบังเฟรมเขา ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปหาที่ก่อน
ถึงแล้ว maruyamapark
นี่คือ maruyamapark
แต่ก็เป็น
เหมือนเดินเข้ามาทางหลังวัดนะ
park ที่ไม่มีอะไร
แล้วก็
ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
สวนสาธารณะ ต่างจากโซนด้านหน้าที่เป็นวัดเลยฮะ ก็ ไม่รู้จะ
โอคาซากิ park แบบมีของเยอะกว่า
<laughs> นั่นสิ
อันนี้เหมือนมานั่งทำอะไรกันนะ
ใช่
มาเดิน
มันมานั่ง ให้เวลาผ่านไปแต่ละวันนะ แบบนั่งชิวๆอะไรแบบนี้นะนั่งคุยนั่งอะไรแบบนี้กัน ซึ่งต่างกับบรรยากาศที่เรา ไปโอกาซากิพาร์คมาก ตรงนั้นคือแบบจัดกิจกรรมกันฉ่ำ เดินชมนะครับ
เหมาะสำหรับ
ชมนกชมไม้
พาลูก <laughs> มาเดินเป็นครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยพาลูกมาวิ่งเล่น
ใช่
ต้องการแบบ พื้นที่กว้างๆให้ลูกวิ่งหรืออะไร
ใช่
แต่ถ้ามา <laughs> มาเหมือนเราต้องการดูแค่ความสวยงามของสถานที่มัน ก็ไม่ได้พิเศษกว่าสวนอื่น
ใช่ครับมัน
หมดแล้วอ่ะ <laughs> อุ๊ยตรงนี้แน่เลยอ่ะที่เป็นโซนแบบกินอาหารที่อยู่ในรีวิวอ่ะ
นั่นสิ อืม ใช่ใช่ แต่เหมือนเขา
แต่จะไปนั่งกินตอนนี้ก็คือ
ติดห้ามถ่ายรูปหรือห้ามถ่ายวิดีโอสักอย่าง เรามองไม่เห็นนะเราไม่เข้าไปดีกว่าตัวนั้น อาจจะแบบ เคารพความเป็นส่วนตัวนะ เราก็
Food truck
เดิน
เราไปดู food truck
ใช่เราไปเดินดู food truck ดีกว่าแต่ตอนนี้คือแบบเหมือน สวนสาธารณะบ้านเรามากเลยครับทุกคน นี่เมื่อกี้เราเดินเข้ามาด้านหน้าเหมือนมีอะไรนะแต่ว่าด้านหลังอ่ะ เหมือนเป็นโซนที่แบบคนมานั่งกันนะ ก็มีเหมือนแหล่งน้ำภูเขานะทุกคน นี่ด้านหน้า อ๋อตอนแรกก็คิดว่าเป็นบ่อใหญ่นะ มันเป็นแค่บ่อน้ำนะ เนี่ยคนเขาก็มานั่งชิลกัน แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะญี่ปุ่น แต่ว่าวิวด้านหลังเนี่ยก็เป็นวิวภูเขา เพราะว่าน่าจะเดินขึ้นไปได้อีกอ่ะ
โอ้บีฝั่งนี้สวยมาก
ใช่มันเป็นภูเขา แล้วก็มีคนมานั่งเล่นดนตรีกันฝั่งโน้นด้วยนะ โหถือว่าเป็นสวนที่กว้างเหมือนกันนะถ้ามองจากมุมด้านหน้าเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ แต่เดินเข้ามาเรื่อยๆนี่คือแบบเยอะมากทุกคน พื้นที่นะโคตรกว้าง ก็เดินขึ้นมาข้างบนได้อีกนะทุกคน มันก็จะเป็นอยู่ติดภูเขาแบบนี้ ทัวร์ค่อนข้างเยอะนะถ้าเป็นโซนนี้เป็นโซนแบบ กีออน นะครับนักท่องเที่ยวก็จะเยอะ แล้วตรงนี้ มันเป็นแหล่งน้ำที่มันไหลมาจากภูเขาอะทุกคน บรรยากาศดีอยู่นะ เนี่ยฮะคนก็มานั่ง
เดินกลับ
<laughs> ใช่ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะถ้าใครแบบอยากได้ความสงบก็มาเดิน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่สงบนะเพราะทัวร์เยอะหน่อย <sighs> ก็เดี๋ยวลอง
ใช่เป็น Golden Week ของญี่ปุ่น
ใช่เรามา Golden Week พอดีเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูอีกนะว่ามัน ยังพอมีอะไรหรือเปล่า ชมวิวธรรมชาตินะทุกคน เหมือนมันเป็นทางขึ้นไปด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าขึ้นเขาหรือว่าแบบ ขึ้นไปข้างบนแต่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะ
น่าจะใช้อารมณ์แบบน้ำตกน้ำไหลลงมาจากน้ำตก
นั่ นสิ
ผ่านบึง แล้วก็ผ่านวัด
ใช่ ก็
เราได้ยินเสียงน้ำตกตรงนั้นนะไปถ่ายน้ำตกด้วยกัน
ด้านหลัง แล้วก็นี่มีต้นไม้ ต้นไม้สูงมากนะครับไม่แน่ใจต้นอะไร ด้านหน้าเหมือนเห็นน้ำตกนะทุกคน ฟังจากเสียงเนี่ยน่าจะ มีแค่ตรงนี้ด้วย โหตรงนี้ค่อนข้างร่มรื่น เหมือนเราเดินใกล้เขาขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน หรือด้านบนจริงๆมันขับรถขึ้นไปได้นะ เป็นทางขึ้น เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำตก เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ย น้ำตก น้ำตก นี่คือน้ำตกทั้งหมดที่เราได้ยินเสียง ผมว่าน่าเป็นน้ำที่เขาแบบ สร้างขึ้นมาเองแน่เลยอ่ะ โอ้ ดูดิ มันไหลมาจากตรงนี้อ่ะแล้วก็ลงไปด้านล่าง ก็คิดว่ามันจะเยอะกว่านี้นะ สำหรับเราในใจตอนนี้ยังเป็นโอกาซากิพาร์คนะครับ แต่ถ้าเรียกบรรยากาศเนี่ยตรงนี้สงบกว่านะ ถ้าไม่ติดว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะนะทุกคน ไหนๆก็เดินมาถึงนี่แล้วนะทุกคนเดี๋ยว เราจะลองเดินขึ้นไปอีก ว่าแต่ช่องเราเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะ ได้เดินขึ้นเขาตลอดเลยอะ เนี่ยฮะมีคนเดินขึ้นก่อนหน้าเราไป ไม่แน่ใจข้างบนมีอะไรหรือเปล่านะ คือเดินมาขนาดนี้ถ้าไม่มีอะไรนะ
มีความสวยงามของธรรมชาติ
ความสวยงามของธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัด
นี่
โอ้ยเหนื่อย
พื้นชันมาก
เท่านี้ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นมา บนถนนเหรอ ขึ้นมาบนถนน แล้วไงต่อ อย่าบอกนะ
อันนี้
ว่าตรงนี้คือจบ ตรงนี้เหมื
อะไรจะมันแบบว่า
อนเป็น เรือนอะไรสักอย่างอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นร้านคาเฟ่ป่ะ คือเราเดินขึ้นมาสูงมาก แต่ว่า เหมือนเดินมาพบกับความว่างเปล่า
มันเขียนว่าอาหาร kyoto แล้วก็จุดชมวิวอะไรสักอย่าง
ใช่ น่าจะเป็นร้านอาหารแหละ แต่เราไม่น่าได้เข้า อ๋อ เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ ไป นี่ขนาดอยู่ลึกลับขนาดนี้ยังเข้าไม่ได้อีกอะทุกคน <laughs> เหลือจะเชื่อ เราน่าจะต้องเดินลงอ่ะ
ทางนี้ไปไหนอะ อันนี้มันทางรถอะ
ทางรถ แล้วก็ฝั่งเนี้ย
ถ้ามัน เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ
ฝั่งนี้เหมือน อ๋อ เป็นทางขึ้นไป วัดบนเขาแต่ประตูมันปิดอยู่อะ แสดงว่าวันนี้ขึ้นไม่ได้
เราเดินกลับเข้าสวนสาธารณะ
ใช่ เราน่าจะต้องเดินลงแล้วทุกคน
ไม่ใช่
การเดินขึ้นมาแบบไม่รู้จุดหมายแบบนี้มันก็สอนเราอย่างหนึ่งนะว่าแบบ ต่อให้เราพยายามไปแค่ไหน <laughs> สุดท้ายบางทีปลายทางมันอาจจะมีหรือไม่มีอะไรก็ได้อะ ดังนั้นก็ มันคือค่าของความพยายามนะ อย่างน้อยถ้าใครเห็นว่าแบบ ได้ขึ้นมาเห็นวิวสวยๆอะไรแบบเนี้ย มันก็ ถือว่าเป็น รางวัลในสิ่งที่เราพยายามแล้วนะ แต่ถ้าบางคนคิดว่าเอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรเลย
อันนั้นคืออะไรอะ
มันก็
เขาถ่ายเราสองคนอยู่รถลาก ลากจริงด้วยลากคนลาก
ใช่ ไปดูนะ รถลาก
ลากเหนื่อยเนาะสงสารคนลากอะ
โอ้โห
เราขึ้นเนินอีกอะ
ใช่เขาต้องลากถอยหลังอะ
สองคนอะ
ไม่งั้นขึ้นไม่ได้
เป็นลม
นะครับ
เหนื่อยแทน รถจะชนตูดเราไหมระวังนะ รถลงของ
ทุกคนเดี๋ยวเรา พาไปรีวิวห้องน้ำ ที่ สวนสาธารณะนะ อันนี้ก็ เป็นห้องน้ำชายเดี๋ยวเราเข้ามากัน ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ห้องนึง ไม่แน่ใจมีคนอยู่ไหมนะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน โอเค ไม่มีคนอยู่ ตรงนี้ เป็นโถฉี่นะ แล้วก็ ห้องน้ำ เฮ้ยแปลก อันนี้เป็นห้องน้ำที่เราเหมือนเห็นทั่วไปเลยคือ มันใช้ระบบกดนะ ไม่เหมือนห้องน้ำทั่วไปที่แบบ ในญี่ปุ่นที่มันเป็นระบบไฟฟ้าที่แบบ กดทีนึงแล้วแบบ มันทำให้เองอะทุกคนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนแล้วกันนะ ทุกคนเดี๋ยวไปล้างมือก่อน ได้ยินไหมทุกคน เมื่อกี้ <laughs> พอเราออกมาเซ็นเซอร์มันก็จับแบบ ระบบ เขาเรียกอะไรอะ เซ็นเซอร์กดแล้วก็แบบ นี่อ่างล้างมือ ถ้าเรากดขึ้นไปน้ำมันก็จะไหลนะแบบนี้ แต่น้ำเย็นมาก น่าจะเป็นน้ำบนเขาแหละ แล้วก็เมื่อกี้ตรงเซ็นเซอร์แบบเหมือนพอเราออกมาปั๊บเซ็นเซอร์มันก็จะ ฉีดน้ำให้เองนะ แต่เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้อะไอ้ตรงที่เป็นโถอะถ้าเป็นห้องน้ำญี่ปุ่นทั่วไปอะมันจะมีเซ็นเซอร์จับเวลาที่เราแบบ ทำธุระเสร็จใช่ปะมันก็จะทำความสะอาดเอง แต่เมื่อกี้เป็นโถที่แบบเหมือนโถประเทศไทยเลยทุกคน อันนี้ก็แปลกเพิ่งเห็นที่สวนสาธารณะนี่แหละ โอเคครับ ทุกคนเมื่อกี้เราเดินสวนสาธารณะเสร็จแล้วนะ แล้วก็ มาปิดที่ร้านเนี้ย ร้านทาโกยากิลุงนะ นี่ โอ้แสงโอเวอร์มาก มัน ลุงขาย6ลูก500 เยนนะครับทุกคน ก็ถูกกว่าที่เราไปกินมา ยังจะลองไหม จะลองทั้งคำไหม มันฉ่ำมากแต่ร้อนมากนะคน
อ่ะ อ่ะ
อันขอปิดคลิปด้วยความปากพองแล้วกันนะ
<laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวร้อนเกิน อ่า มาดูเหมือนกินลูกชิ้นชีส
ร้อน
โดยไม่ได้เป่า
เจอกันคลิปหน้าครับ